สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าหัว Connector N-Type นะครับ ที่ใช้ร่วมกับตัวสาย อะไรนะ ห้า ดี เอฟ บี นะครับ เป็นเบอร์นี้ เราจะใช้แบบคีมย้ำหัวนี้เป็นของลิงก์นะครับ หาซื้อได้ที่ อะไรนะทา ไทยวัสดุนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาท ราคาไล่ๆอยู่เนี่ยผมจำราคาแน่นอนไม่ได้ นะครับ ตัวนี้เป็นคีมย้ำหัวขนาด อาร์ จี ห้าสิบเก้า อาร์ จี หก นะครับ จะใช้เบอร์นี้ แต่ว่าเบอร์ ห้า ดี เอฟ บี เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ก็ใช้ด้วยกันได้ แล้วก็ พอเราย้ำเนี่ย ย้ำให้ตัว อาร์ จี เนี่ยไม่ใช่ อาร์ จี ห้า ดี เอฟ บี ปุ๊บเนี่ยสายเบอร์นี้นะครับ ห้า ดี เอฟ บี เป็น ห้าสิบ โอห์ม มันก็จะแน่น นะครับ แต่ว่าบางทีมันมันจะต้องมีเทคนิคในการย้ำนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำกัน สำหรับลูกค้าที่ซื้อ คีมไปเพื่อที่จะย้ำเองนะครับ ในกรณีที่เดิน ระบบที่ มีความซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับ เดินเสาโดมหลายตัวในอาคาร ก็ขั้นแรกก็คือคุณต้องใส่ มันจะมีอะไรบ้างในในชุดของมันในการย้ำหัวก็จะมีตัวนี้ครับ อันนี้เป็นท่อหดนะครับ ท่อหด ท่อหดเบอร์สิบสามหรือว่าสิบสองก็ได้นะครับ สิบสอง สิบเอ็ดเนี่ยใช้ได้นะครับ ก็คือสวมไปก่อนมันอันดับแรก ในชุดของมันเนี่ยไอตัว connector ก็จะมีนี่ครับ มี ชุดแหวนแล้วก็จะมีเป็นตัว pin center นะครับ เป็นทองแดงทองเหลืองนี่นะเป็นเข็มมัน ซึ่งจะอยู่ตรงกลาง นะครับ ก็ให้เราใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับเป็นแหวนรัดนั่นเอง จากนั้นทำไงตรงนี้ปอกถ้าเกิดคุณไม่มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นคีมปอกสายไฟนะครับ แบบหนึ่งเป็นสำหรับบีบเรากดข้างล่างนะครับ กดขึ้นปั๊บขึ้นไป นะครับ แล้วก็หนีบอย่างนี้ มันจะทำการปอกสายไฟให้ จากนั้นก็หมุนนะครับ เอานิ้วสอดแล้วก็หมุนตามลูกศรนะครับ คุณอาจจะเห็นลูกศรตรงนี้นะครับ หมุนขึ้น นะครับ หมุน หมุนสักสองสามรอบ นะครับ มันก็จะทำการ ตัดออกมาให้สังเกตมันตัดออกมาเราก็ดึงออก หาอะไรถังขยะไว้นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นการปอกสายไฟละ งานก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อย ครับจากนั้นให้เราตัด ออกหน่อยนึงก็คือให้วัดจากตัว center pin เนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นร่องใส่ สังเกตถ้าเกิดเราสวมเข้าไปมันยังมีทองแดงเหลืออยู่หน่อยนึงเห็นไหมครับ ก็ให้เราตัดออกนิดนึงวัดเอานะครับ พยายามอย่าให้มันเหลือเยอะ นะครับตัดออกไปนิดนึงนะครับ กะให้มันพอดีนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยในขั้นตอนนี้ ปกติเราจะใช้ตัวบัดกรีเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคีมย้ำของลิงก์เนี่ย มันจะมีร่องตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ มีร่องตรงกลางเนี่ยทำการ ย้ำได้ วิธีการย้ำอย่ากดย้ำจนจนมันคลายนะครับ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยจะทำให้หัว หัว center pin นะครับ สังเกตผมเอาเข้าร่องกลางนะ แล้วก็วางตรงร่องพอดี แล้วก็กด พอให้มันบุบเหมือนขบมันเบาๆนะพอให้ตัวทองแดงเนี่ยเออทองเหลืองนะครับ แกนทองเหลืองเนี่ย มันบุบแล้วก็มันผิดรูปนิดนึงเนี่ยมันก็จะอยู่แล้ว อย่าไปกดย้ำจนแบบอทองแดงตรงนี้มันจะแตกนะครับระวังนิดนึง พอกดไปแล้วเนี่ยมันโอเคผมผมลืมบอกนิดนึงเมื่อเรากดย้ำสมมุตินะครับเรากดย้ำไป กดย้ำไปอย่างนี้นะครับทีนี้มันจะไม่ออก มันจะไม่ออกทำไง นะครับสังเกตมันจะไม่คายนะครับไอ้ตัวด้ามเนี่ยด้ามจับมันจะไม่คายออก มันจะแน่นแต่ว่ามันจะมีสลักอยู่ นะครับมันจะมีสลักอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถใช้นิ้วนะครับดัน ดันมาทางนี้ครับ ดันเข้ามานะครับดันเข้าหาตัวมันก็จะคายของมันเด้งออกมาเอง นะครับ เสร็จแล้วนั่นเองใช้นิ้วแตะอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้มาก็ได้นะครับเวลาย้ำมันมันจะไม่คายนะครับอย่างนี้มันก็แน่นเลยมันจะล็อกสลักมันจะล็อกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้นิ้วดัน มันก็จะหลุดออกมาระวังมันจะโดนนะครับเจ็บ โอเค มาที่ทีนี้เราก็ปอกนะครับปอกสายใช้มีดคัตเตอร์นะครับปอกสาย ปอกสายมันจะมีรอยบากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสามท่อนนะครับเวลาเราใช้ คีมปอกสาย ครับเสร็จแล้ว ทีนี้ให้เราแกะตัวฟอยล์หุ้มออก นะครับระวังระวังตัวสายมันจะขาดนะครับไอตัวชิลข้างในจะขาดนะครับมันจะมี ในส่วนที่ชิลป้องกันสัญญาณอยู่ นะครับแล้วมันจะคอยยึดตัว connector ด้วย ครับนี้ก็ทางออกหน่อยจากนั้นก็ใช้ connector นะครับ สวมลงไปครับระวังอย่าให้ก็พยายามสังเกตดูนะครับอย่าให้มีเส้นฝอยตรงนี้นะครับพยายาม ระวัง ระวังนิดนึงเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้นะครับอย่าให้มันมีเส้นฝอยอะไรที่มันไปชนเพื่อที่มันจะเกิดลัดวงจรได้นะครับ ระวังด้วยการเข้าสาย สวมเข้าไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการลัดวงจรเพียงนิดเดียวเนี่ย ก็จะทำให้ booster ไม่สามารถปล่อยสัญญาณออกมาได้นะครับ ก็จะมีปัญหาได้ให้ระวังหน่อย หรือว่าถ้าเกิดใครมีเป็นตัวมิเตอร์นะครับเป็นมัลติมิเตอร์เนี่ยเอาไว้วัดการลัดวงจรของสาย สายข้างนอกกับสายข้างในได้นะครับก็ลองดู อันนี้ก็ ซื้อมาก็ได้ครับสามร้อยบาทลองหาซื้ออันนี้ก็ดันดันพยายามดันให้สุดนะครับดันให้สุดสังเกตตรงนี้ พอเราเปิดหัวขึ้นมานะครับมันก็จะปิ่มปิ่มพอดีไอ้ตัวหัว pin center เนี่ย มันจะออกมาอยู่ตรงเนี้ย นะครับเป็นเข็ม แล้วก็ดัน ตัวแหวนรัดขึ้นไปนะครับ พยายามเก็บสายนะครับให้ให้มันอยู่ในออยู่ในตัว ข้อ แขนของไอตัว N-type นะครับ จากนั้นก็ดันขึ้นไปให้สุดนะครับสังเกตถ้ามีอะไรแพมออกมาหน่อยก็ตัดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ปกติมันจะไม่ ไม่เอ่อไม่ไม่ยื่นออกมานะครับถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้งานค่อนข้างจะเรียบร้อย ดันไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการย้ำหัว สำหรับถ้าเป็นตัว ของลิงก์นะครับ อย่างที่บอก connector ไอ้ตัวคีมย้ำนะครับ ให้เราใช้ช่องด้านในนะครับ ด้านในสุดในการย้ำ ซึ่งขนาดจะใหญ่แต่ว่ามันจะไม่พอดีหรอก ไอ้ตัวเนี้ยย้ำเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัว ห้า ดี เอฟ บี นะครับ สมมติผมย้ำเข้าไปแล้วกัน ทำให้ดูเลย เวลาเรากดย้ำเนี่ย กดย้ำให้แน่นเลยนะครับ แน่นปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ลงไปสุดนะครับ ถ้าเป็นคีมย้ำปกติการย้ำเนี่ยก็คือต้องย้ำลงไปให้สุด แล้วมันก็จะคายสลักออกมาเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราย้ำไปอย่างนี้ย้ำจนแน่นนะครับ ย้ำให้แน่นหน่อย พอมันแน่นแล้วเนี่ย ให้เรากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ดันเข้าไป มันก็จะคายออกมา คราวนี้มันอยู่แล้ว ก็ไม่ไปไหนแล้ว ก็เรียบร้อย นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจะต้องกดย้ำจนแบบ ให้หัวแตกระวังไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราย้ำแรงๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะถูกบีบ แล้วมันจะแตกไปนะครับ แล้วหัวมันจะเสียหายไปเลยใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ย้ำไป พอมันแน่น รู้สึกว่ามันแน่นแล้วเนี่ย มันจะไม่เข้าสุดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเรากดเข้าไป กดย้ำปึ๊ก มันจะสลักเห็นไหมครับ มันจะคายได้ แต่ว่าเมื่อกี้มันย้ำไม่สุด มันก็อยู่ประมาณเนี้ย แล้วเราค่อยใช้นิ้ว นะครับ ใช้นิ้วดันมาทางนี้ มันก็จะออกเอง นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือการเข้าหัว N-type จากนั้นเราก็สวมท่อหดเข้าไป สวมท่อหดเข้าไป จากนั้นก็ใช้ไฟแช็กนะครับ ลน ท่อหด ท่อหดก็เป็นเบอร์ สิบสาม มิล หรือไม่ก็ สิบสอง มิลนะครับ สิบสองถึงสิบเอ็ด มิลเนี่ยใช้ได้ นะครับ ก็จะสวมเข้าไป เพื่อที่จะเก็บงานให้เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ทำเสร็จแล้วเราทำยังไงเพื่อที่จะทดสอบว่า สายหัวที่เราเข้าเนี่ยมันไม่ไม่ลัดวงจร ก็ ให้เราใช้ตัวมัลติมิเตอร์นะครับ อาจจะหาซื้อตามตลาดนัดก็ได้ หรือว่าจะ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ โชคดีอันนี้ผมมีมาเป็นมัลติมิเตอร์นะครับ ขนาดเล็ก ครับของซันว่าก็ test ง่ายๆ คุณก็แตะด้านหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เปิดเสียงให้มันดังตีดก็ได้ครับ เปิดให้มันดัง ผมเลือกในโหมดที่มันดัง คือถ้ามันชนกันแล้วมันมันวงจรมันเจอกันเนี่ย ก็คือแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันชนกันแบบนี้นะ ถ้ามันถ้ามันถ้าคุณเอาอันเนี้ยเส้นดำก็ได้ครับ เส้นดำหรือเส้นแดงแตะขอบนอกไว้ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเส้นแดงเนี่ยนะครับ เส้นแดง แตะตรงพินตรงกลาง ถ้ามีเสียงขึ้นมา ก็คือมันลัดวงจรใช้ไม่ได้ คือมันต้องแตะแล้วมันจะไม่มีเสียงนะครับ ถ้ามันแตะเข้าไปแล้วมันมีเสียงเนี่ย สมมติผมแตะโดนกันเนี่ย มีเสียงขึ้นมาก็คือคุณต้องตัดหัวแล้วเข้าใหม่ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึง นะครับ เรื่องเรื่องการตรวจสอบต้องตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ย เอ่อถ้ามันมีตรงส่วนไหนสายเส้นไหนหัวตัวไหนที่มันลัดวงจรกันอยู่เนี่ย มันชนกันอยู่เนี่ย เอ่อบูทจะไม่สามารถใช้งานได้เลย นะครับ ก็คือมันไม่ปล่อยสัญญาณออกมานั่นเอง ครับก็เรียบร้อย จบแล้ว วิธีการย้ำหัวนะครับลองลองฝึกย้ำดูก่อนนะฝึกใช้งานให้อุปกรณ์ให้เครื่องมือมันคุ้นเคยก่อนการการคลายเนี่ยคลายโดยการดันสลักเนี่ย บางทีพอมันมันบีบจนแน่นแล้วเนี่ยมันมันการที่จะกดเนี่ยมันกดค่อนข้างยากให้เราเอามืออีกด้านหนึ่งนะครับกดด้ามจับลงย้ำลงไว้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยย้ำไว้อย่างเงี้ยแล้วทำเวลาเรากดนิ้วเข้าไปเนี่ยมันจะง่าย นะครับง่ายกว่าการที่จะย้ำ แล้วก็กดนิ้วเข้าไปอย่างเดียวนะครับบางทีมันจะไม่ออก โอเค หวังว่าคงจะ ช่วยนะครับช่วยในการช่วยย้ำหัวได้นั่นเอง ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับมีสองอันอันนี้ก็สะดวกนะครับถ้ามีไว้ก็สะดวกไม่ต้องใช้ คัตเตอร์ในการมาปอกซึ่งงานก็จะไม่สวยงามไม่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ปรับแต่งด้วยนะครับอย่าลืมมันจะมีปกติมันจะมีเป็น อะไรนะ หกเหลี่ยมนะครับหกหกเหลี่ยมอยู่ตัวอันหนึ่งตรงนี้แนบไว้อันนี้ผมหายไปแล้วมันเอาไว้หมุนนะครับปรับถ้าเกิดมันไม่พอดีนะครับปรับขนาดว่ามีดอันไหนข้างในมันจะมีมีดอยู่ นะครับอันไหนที่มันไม่พอดีไม่สามารถที่จะถอดหัวได้เงี้ยก็ ก็ต้องปรับลดเอานะครับ ครับก็จบไปครับถ้าสงสัยอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามที่ร้านได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าไปแล้วก็ อยากทดลองเข้าหัวแล้วก็กลัวว่ามีปัญหา นะครับลองปรับลดดูนี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวอย่างนะครับเมื่อทำจะต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือคือสายปอกเส้นสีดำนะครับเป็นปอกของมัน นะครับสีดำจากนั้นมาเป็นชิวนะครับแล้วก็มันจะมีหัวเอาไปสวมกับไอตัว pin center เล็กๆทองแดงนะครับ อยู่ปลายสุด นะครับแล้วก็มีฟอยล์เป็นโฟม นะครับหุ้มตัวสายแกนทองแดงไว้จากนั้นก็จะเป็นชิวในส่วนของสายถัก นะครับป้องกันสัญญาณรบกวนจากด้านนอกแล้วก็มีเป็นหุ้มสายชิวอีกทีหนึ่งเป็นแจ็คเก็ต นะครับนี่คือ อาร์ จี ห้าแปด ห้าเก้า อาร์ จี หก นะครับแล้วก็ ห้า D F B ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องปรับตรงเนี้ยหมุนเข้าหมุนออกนิดนึงถ้ามันยังไม่ได้ ถ้ามันยังไม่พอดีกับสายนะครับลองปรับดู ครับเรียบร้อยครับ